สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ history world ประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่ชื่อว่าใครหล,หลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบกันอย่างแน่นอนโดยเฉพาะคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการลบทางทะเลนะครับสงครามโลกครัง้งที่สหรือแม้กระทั่งเรือรบก็ตามเนี่ยจะต้องชอบคลิปนี้อย่างแน่นอนเลยเพราะเราเนี่ยนะครับได้ไปเจอเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเรื่องนึงเกี่ยวกับ เรือรบคอนกรีตหรือว่าคอนกรีตแบทเทิลชิพอย่างที่ฝรั่งเขาเรียกกันมานะครับชื่อของมันเนี่ยคือฟอร์ดรัมนะครับผมเรื่องราวของมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่ทุกท่านจะว่าผมเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเจ้าเรือคอนกรีตลำนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรือแต่อย่างใดนะครับผมมันเป็น coastal fortress นะครับหรือว่าป้อมปราการชายฝั่งที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับเรือรบเท่านั้นเองนะครับแต่ฝรั่งเนี่ยเขาเนี่ยนะครับให้ฉายากับมันว่า c o n c r e t ต b a t t l e s h i p นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละครับที่เขาเรียกอย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่าเรียกตามหน้าตาของมันหน้าตาของมันเนี่ยเหมือนกับเรือประจันบานเป๊ะเลยนะครับผมเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เรือเพราะมันเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับผมมันเป็นปลอมประการที่ ตั้งอยู่กับที่ประวัติของมันเนี่ยต้องย้อนไปนะครับในช่วงสงครามสเปนิชอเมริกันวอร์ในปี1898นะครับซึ่งเป็นสงครามระหว่างอเมริกาและสเปนนั่นเองนะครับซึ่งอเมริกากับสเปนเนี่ยก็ได้สู้กันใช่ไหมสเปนเนี่ยนะครับได้ทาการเปลี่ยนเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งที่อยู่กลางอ่าวมานิลาเนี่ยนะครับให้เป็น coastal defense นะครับหรือว่าแนวป้องกันทางทะเลโดยการติดปืนใหญ่ต่างๆเข้าไปบนเกาะเกาะนี้นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่ายุทธภูมิของเกาะเกาะนี้เนี่ยเป็นประโยชน์อย่างมากเลยเพราะมันสามารถนะครับ จมตีเรือที่ผ่านไปผ่านมาในอ่าวมนิลลาได้เรียกได้ว่า เป็นประการทางธรรมชาติที่ดีมากๆเลยโดยที่เวลาก็ได้ผ่านไปอีกเนี่ยนะครับหลังจากสงครามฟิลิป,ปินอเมริกันวอร์ที่จบลงในปี1902เนี่ยนะครับอเมริกันเนี่ยก็ได้เข้ามามีอิทธิพลในประเทศฟิลิปปินส์นะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ทําการนะครับเปลี่ยนเกาะเกาะนี้เนี่ยนะครับให้กลายมาเป็นป้อมประการกลางทะเลที่มีประสิทธิภาพมากพอในการป้องกันนะครับการศึกทางน้ําอย่างเต็มรูปแบบได้โดยที่พวกเขาเนี่ยได้แปลงโฉมเกาะทั้งเกาะเนี่ยนะครับให้มีรูปร่างเหมือนเรือประจันบานโดยการเนี่ยนะครับ หล่อคอนกรีตล้อมรอบเกาะเกาะนั้นเลยนะครับผมโดยที่ภายในเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนป้อมประการทั่วไปจะมีนะครับที่เก็บสะเบียงที่เก็บอาวุธโรงนอนของทหารและยุทธปัจจัยต่างๆที่ต้องใช้ในการรบในกรณีที่โดนปิดล้อมในระยะยาวได้นะครับที่สําคัญเนี่ยนะครับมันจะเป็นป้อมประการไม่ได้เลยถูกไหมหากปราศจากอาวุธปืนนะครับผม ปืนหลักของมันเนี่ยนะครับคือปืนใหญ่ขนาด356ม mm, ิลลิเมตรรุ่น M199 ที่เรียกได้ว่าใหญ่พอๆกับเรือประจันบาลเลยนะครับผมไอ้ปืนใหญ่อันนี้เนี่ยมันเป็นปืนใหญ่แฝดที่ถูกสร้างในป้อมปืนออกมาเนี่ยนะครับถึง2อันป้อมละ2กระบอกนะครับผมสรุปก็คือมี4กระบอกส่วนอาวุธรองของมันเนี่ยนะครับคือปืนใหญ่ขนาด6นิ้วหรือว่า152ม mm, ิลลิเมตรเป็นปืนรุ่น M1908 MII นะครับซึ่งก็จะถูกติดอยู่รอบป้อมประการเลยพร้อมกับนะครับปืน ต่อต้านอากาศยานขนาด3นิ้วเนี่ยก็ถูกติดอยู่ทั่วเกาะเลยเหมือนกันเรียกได้ว่าไม่ได้มาเล่นๆเลยนะครับส่วนการป้องกันของมันเนี่ยถูกสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเนี่ยนะครับที่มีความหนาตั้งแต่7จ็ถึงสิเมตรเลยนะทุกคนแค่ความหนาอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันก็เท่ากับตึก2ชั้นแล้วอะ่ะ จึงทาให้เจ้าป้อมประการอันนี้เนี่ยนะครับมันสามารถรับการโจมตีจากทุกทิศทางได้จากอาวุธต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นระเบิดที่ทิ้งจากเครื่องบินปอปิโดกระสุนปืนใหญ่จากเรือประจันบานเนี่ยมันสามารถป้องกันได้สบายๆเลยนะครับเพราะอย่าลืมว่ามันเนี่ยไม่ใช่แค่ป้อมประการนะครับผมมันเป็นเกาะที่ถูกสร้างทับด้วยป้อมประการอีกทีนึงต่างหาก ซึ่งเจ้าป้อมประการอันนี้เนี่ยนะครับหลังจากถูกสร้างเสร็จเนี่ยก็ได้ถูกตั้งชื่อว่าฟอร์ดรัมนั่นเองนะครับซึ่งฟอร์ดรัมจริงๆแล้วเนี่ยมันดันไปซ้ํากับชื่อของฐานทหารในอเมริกานะครับนั่นก็คือฐานฟอร์ดรัมที่เป็นฐานทัพประจําการของกองพลภูเขาที่10ก็อย่าสับสนกันนะครับมีฟอร์ดรัมที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ฟอร์ดรัมที่อเมริกาโคลาอันกันนะซึ่งพอในปี1941เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แล้วถูกไหมญี่ปุ่น ก็นับว่าเป็นเป้าหมายหลักของญี่ปุ่นเลยเช่นเดียวกันการลุกร้านอ่าวมานิลาเนี่ยนะครับก็ได้เกิดขึ้นเจฟฟอร์ดรัมเนี่ยก็กลายเป็นประการสําคัญในการรบครั้งนั้นเลยนะครับผมมันเนี่ยนะครับได้รับการโจมตีจากเรือรบของญี่ปุ่นอย่างหนักหน่วงแต่ว่าก็สามารถนยะครับยืนหยัดแล้วก็ยิงสวนกลับไปแต่การลุกร้านหมู่เกาะฟิลิปปินส์ของพวกญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันก็รุนแรงอย่างมากเลยทําให้สุดท้ายเนี่ยนะครับฟิลิปปินส์ก็ต้องยอมแพ้ไปแต่ว่าฟอร์ดรัมเนี่ยนะครับยังไม่ยอมแพ้มันเนี่ยกลาย การรุกรานของพวกญี่ปุ่นนะครับแต่ด้วยความที่แผ่นดินหลักมันเสียไปแล้วและน่านน้ำเนี่ยนะครับก็กลายเป็นของพวกญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาเท่านั้นแล้วนะครับว่าทหารในฟอร์ดรัมเนี่ยจะสามารถทนอีกนานแค่ไหนจนสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็ต้องยอมจำนนต่อพวกญี่ปุ่นไปนะครับผม หลังจากการยอมแพ้นเนี่ยนะครับกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้นําทหารเข้ามาประจําการในฟอร์ดรัมแทนทหารอเมริกันนะครับผมเพราะเห็นว่าไอ้อป้อมปรกกานอันนี้มันแข็งแรงดีเว้ยน่าจะเอาฐานของเราไปประจําการซะหน่อยน่าจะได้ใช้ประโยชน์นะครับซึ่งมันก็ได้ใช้ประโยชน์จริงๆเพราะว่าในช่วงปลายสงครามโลกในสองเนี่ยเมื่อทิศทางของสองครามมันเปลี่ยนเนี่ยนะครับฝ่ายอักษรเนี่ยกลับเป็นฝ่ายที่ต้องตั้งรับซะเองกองทัพสัมพันธมิตรเนี่ยนะครับก็ได้มีการส่งกําลังมาเพื่อที่จะยึดกรุงมนิลาคืนกลายไปว่าพวกเขาเนี่ยนะครับก็ต้องเจอกับแนวป พวกเขาได้สร้างขึ้นมาเองนะครับนั่นก็คือฟอร์ดรัมเนี่ยแหละฟอร์ดรัมที่ถูกควบคุมโดยญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ <c oughs> ก็ได้ทําการต่อสู้กับเรือรบของพวกฝั่งสมพันธมิตรอย่างดุเดือดเลยนะครับมีความเสียหายอย่างมากและพวกญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความอดทนสูงม,มากๆเลยนะครับฝั่งอเมริกาเนี่ยเชื่อว่าญี่ปุ่นเนี่ยยังไงก็ไม่ยอมแพ้แน่นอนพวกเขาเลยใช้วิธีที่จะจัดการกับพวกญี่ปุ่นเนี่ยนะครับแบบครั้งเดียวจบเลยไม่ต้องมีการปิดล้อมใดๆทั้งสิ้นนะครับคือการส่งทหารขึ้นไปบนเกาะแล้วก็เทน้ำ ญี่ปุ่นก็ต้องยอมออว่ามันจะป้อมประการแล้วก็อเมริกาเนี่ยครับก็สามารถยึดฟอร์ดรัมคืนมาได้ซึ่งพอหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยฟอร์ดรัมเนี่ยนะครับก็ถูกปลดประจำการไปเพราะว่า มันก็เก่ามากๆเลแล้วการซ่อมแซมบุรณะเนี่ยมันต้องใช้ทรัพยากรที่สูงพอตัวเลยนะครับบวกกับบทบาทของแนวป้องกันใช้ฝั่งเนี่ยมันก็ค่อยๆลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆตามการเจริญเติบโตของเทคโนโลยีทางทหารนะครับผมฟอร์ดรัมปัจจุบันเนี่ยนะครับก็กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สําคัญนะครับของฟิลิปปินส์ถ้าเกิดใครได้ไปฟิลิปปินส์มานิลาเนี่ยก็สามารถแวะไปดูกันได้นะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมก็คงขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับกับเรื่องราวของเรือรบคอนกรีตป้อมประการสุดหินฟอร์ดรั ผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมานะทีนี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ละครับบายบายครับสวัสดีครับ